ดวงชะตาบ่งบอกโรคได้ หมายเหตุเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ดวงชะตาบ่งบอกโรคได้ ในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยก็จะมีหลักของกายวิภาคศาสตร์ ที่จะทำให้เราวิเคราะห์และทำนายเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บของเจ้าชะตาได้ ถ้าใครได้ศึกษาวิชาโหราศาสตร์ อย่างชำนาญหรือมีประสบการณ์ ก็จะสามารถวิเคราะห์ออกมาได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เห็นก็จะมีในลายมือ ก็จะสามารถบ่งบอกโรคได้เช่นกัน จากประสบการณ์พี่หมอบีกว่า 10 ปีในการวิเคราะห์ลายมือนะคะ จะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้จดจำจากตำรา เพราะเป็นคนที่สมองและความจำไม่ค่อยดี แต่จะใช้ในการพิจารณาจากสิ่งที่เห็น สิ่งที่ปรากฏบนลายมือ ที่มีลักษณะ